ผู้รู้จริงพูดแล้วมดดำเผยความสัมพันธ์แอฟทิมพร้อมย้อนถึงอดีต แม้จะออกมาเปิดเผยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆไม่มีอะไรมากกว่านั้นระหว่างแอฟทักษอร ภักสุขเจริญและทิม-พิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ชาวเน็ตก็พากันจิ้นหนักมากเหมือนเดิมและถูกโฟกัสที่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยแอฟเผยใส่ปกติเป็นแหวนส่วนตัว ล่าสุดมดดำคชาภาได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่ประจำวันที่ 23 พฤษภาคมบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะแอฟกับทิมเขารู้จักกันมานานมากเป็นเพื่อนกันมานานมาก เอางี้ตอนปีใหม่เด็กๆกับตอนพี่พิมพ์เกิดอ่ะเขาสนิทกับสงกรานต์เมื่อก่อนทีมสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกันตอนเด็กสองคนเกิดอ่ะเขารู้จักกัน แล้วบ้านแอฟกับต่ายอยู่ติดกันมากเลยนะ